สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขเทียนพฤกษ์นะครับ และนี่คือ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะครับ ในรายการคลุกวงข่าว Modern Nine ที วี เจอกันเวลาแบบนี้เลยครับ ใช้ Twitter พิมพ์ Hashtag สี่เหลี่ยม ICT Genius ไนน์ ขึ้นใต้จอตอนนี้ได้เลยนะครับ เรามาอัปเดตเรื่องใหม่ๆในวงการ ไอ ที ดีกว่า ผมเชื่อว่านักเรียนทุกคนจะต้องมีประสบการณ์ในการสอบแบบนี้ครับ ปืดปืดปืด ไม่ได้หมายถึงมั่วข้อสอบนะครับ แต่ผมหมายถึงว่ากระดาษคำตอบต้องฝนด้วยดินสอขนาด สอง บี ขึ้นไปนะครับ เพื่อมีความดำคมชัดพอที่จะตรวจได้ ปกติแล้วเครื่องตรวจนะครับจะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเป็นเครื่องสแกน ลักษณะอาจจะใหญ่เทอะทะนิดนึงนะครับ บางโรงเรียนก็อาจจะซื้อไว้ได้แค่เครื่องเดียว และสอบกันหลาย ๆ วิชานี่คุณครูก็ต้องมานั่งต่อคิวกัน ป้อนกระดาษคำตอบนะครับเข้าไปในเครื่องนี้นะครับทำให้ผลสอบเนี่ยออกช้าทีเดียว ล่าสุดนะครับคุณครูทั่วโลกอาจจะใช้สมาร์ทโฟนของตัวเองในการตรวจกระดาษคำตอบได้แล้วนะครับ นายวอเตอร์โอดันแคนที่ สี่ นะครับเขาคิดค้นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมา ตั้งชื่อว่า Quick Key แอปตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่นะครับในการตรวจคำตอบจากกระดาษคำตอบที่ถูกฝนด้วยดินสอขนาด สอง บี ขึ้นไปนะครับ ทั้งเร็วแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีการออก คิว อาร์ Code ซึ่งเป็นเลขประจำตัวของนักเรียนนะครับในการที่จะป้อนข้อมูลนะครับเข้าไปด้วยครับ ขณะนี้นายดันแคนกำลังเก็บข้อมูลอยู่นะครับจากคุณครูทั่วสหรัฐทีเดียว เพื่อที่จะทำโครงการนี้ให้สำเร็จนะครับ โดยเปิดโอกาสให้คุณครูทั่วโลก สามารถ sign up หรือสมัครเข้ามานะครับที่เว็บไซต์ power to teach dot com เพื่อที่จะช่วย feedback นะครับเกี่ยวกับการใช้งานแบบนี้ด้วย อย่าลืมติ๊กที่คำว่าขอ beta test ของแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เพราะว่าณตอนนี้แอปยังสร้างไม่เสร็จ แต่มีเวอร์ชัน beta หรือการทดลองใช้นะครับในระหว่างที่กำลังทดลองอยู่เนี่ยส่งให้กับคุณครูที่สมัครเข้าไปก่อนด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับ ครูไทยอาจจะใช้วิธีการนี้ตรวจกระดาษคำตอบ และนักเรียนเองก็มีสมาร์ทโฟนเหมือนกัน ก็ใช้ คิว อาร์ code เช็คเกรดของตัวเองได้ไวมากยิ่งขึ้น ถือเป็นแอปพลิเคชันที่น่าจับตามองมากในวงการการศึกษาตอนนี้ครับ ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน ninety-four Seconds แอปพลิเคชันเกมทายคำใบ้ ที่ช่วยฝึกฝนภาษาอังกฤษ และช่วยฝึกการคิดเร็ว โดยตัวเกมจะมีโจทย์คำใบ้ พร้อมกับตัวอักษรตัวแรกของคำมาให้ ผู้เล่นจะต้องพิมพ์ตอบให้ไวที่สุด แล้วกดปุ่ม validate หรือกดปุ่ม go เพื่อยืนยันคำศัพท์ หากไม่สามารถทายคำศัพท์นั้นได้ สามารถกดข้ามไปได้ แต่จะโดนลดเวลาไป สาม วินาที สามารถใช้ตัวช่วยได้ เช่น ตัวอักษรใบ้ หรือการเพิ่มเวลา เมื่อหมดเวลาจะมีสรุปคะแนนพร้อมเฉลยคำเขียนที่ถูก หากคำไหนทายผิดก็จะมีคำเฉลยให้ สามารถนำคะแนนที่ได้รับไปเก็บไว้เป็นสถิติของเราเอง หรือจะแชร์ต่อไปยัง Facebook ตามภาษาคนชอบอวด เอ้ย เพื่อแข่งทายคำศัพท์กับเพื่อนๆก็ได้ ninety-four Seconds ดาวน์โหลดฟรีทาง Google Play Store และ App Store บน iPhone ช่วง ไอ ที มีสาระ จริงๆนะ สมองคนเราทำหลาย ๆ งานพร้อมกันดีจริงหรือ ปัจจุบันคนเราอยู่ในยุคที่รอบตัวเต็มไปด้วยสิ่งเร้า และข้อมูลที่ล้นทะลัก แค่มือถือเครื่องเดียว ก็อาจจะทำให้การทำอะไรสักอย่างให้ต่อเนื่อง กลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันที ผู้คนในปัจจุบันจึงมีนิสัยทำงานพร้อม ๆ กันมากขึ้น เช่นทำงานไป สิบ นาที แล้วเปลี่ยนมาเล่น Facebook หันไปอ่านอีเมล หันไปดูข้อความในโทรศัพท์ แต่คนเราสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้จริงหรือ ความจริงคือสมองของคนเราจะสามารถทำงานพร้อมกันได้เพียง สอง งานเท่านั้น เมื่อมีงานชิ้นต่อๆไปเข้ามา สมองจะทำงานหนักขึ้น ความแม่นยำจะลดลงเรื่อยๆ ไม่สามารถโฟกัสมุ่งงานใดงานหนึ่งได้ต่อเนื่อง วิธีการแก้ก็คือ จับกลุ่มกิจกรรมที่คล้ายๆกันไว้ทำรวดเดียว เช่นทำงานให้จบเป็นเรื่องๆก่อน ค่อยหาเวลาพักให้ตัวเอง และค่อยกลับมาทำงานต่อก็จะรู้สึกนิ่งขึ้น แต่ถ้ายังฟุ้งซ่านอยากทำโน่นนี่พร้อมกัน ให้ลองตั้งเป้าหมายในตัวเอง ทำงานจริงจัง ยี่สิบห้า นาที แล้วพัก ห้า นาที สลับกันไปอย่างนี้ จะช่วยให้เรามีเป้าหมาย มีจุดพัก และไม่รู้สึกว่าการทำงานเป็นหนทางที่ไกลเกินไปนัก เพื่อให้เรารู้ว่าคุณดูเราอยู่ คลิกไลค์บน Facebook หรือ Follow Twitter ICT Genius ไนน์ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ